กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงเย็นแบบนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษครับที่วันนี้อาร์มมีสองนักล่าฝันครับพัดชาแล้วก็ณัฐ ศักดาทร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองคนเลย
ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้มามือเปล่าด้วย
ใช่ค่ะแต่เอาหัวใจมาฝากโอ้ยเก๋ามาก
โอ้ ย
ขนมขนม
จริงๆอาร์มมีโอกาสเจอพัดชากับณัฐนานแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็อยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่บ้านล่าฝันนะหมายความว่าไม่กล้าไม่กล้า
ใช่ ผ่านเดินผ่านไปผ่านมาเวลาถ่ายรายการอะไรอย่างนี้
ทรูวิชั่นต่างๆนะฮะ
อ่
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโจโจ้ซัง
า
ใช่ทำงานด้วยกัน
ที่เคยไปคลุกอยู่ด้วยกัน
โอ้โหนั่นนานมากแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นจำได้เลยนะ
โอ้ยพี่อาร์ม
มาม่าใช่ไหม
อยากให้พี่อาร์มดูโจโจ้ซังเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด มาก
ยังไงอะครับ
เราเพิ่งเล่นกันไปในคอนเสิร์ต AF4 Restage
สนุกไหม
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
<laughs>
ฮาสุดๆเดี๋ยวจะหาคลิปมาให้ดูครับ
นะ
ได้เลยครับพี่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ search ปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้มาสองหนุ่มเขาต้องบอกว่าหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวของเรากันนะครับเพราะว่าพัดชาวนี่มาแบบแมนมากเลย
มาแน่ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนลุคมาด้วย
<laughs> วันนี้ ใช่แล้วค่ะตัดผมสั้นสั้นอีกแล้วสั้นลงไปอีก
แล้วก็ทำสีมาด้วยนิดนึง
ค่ะก็กำลังจะเตรียมออกอัลบั้มแต่ว่าตอนนี้มีซิงเกิลมาฝากกันก่อนค่ะ
อ่ะก็เป็นซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับหลังจากที่ซิงเกิลที่แล้วนี่คือซิงเกิล
เอ่อรักตัวเองก็พอ
ครับผมซึ่งออกมาก็หลายเดือนแล้วนะ
ซอฟๆโสดอย่างเป็นสุข
เออ โอ้โห อันนี้จี้ใจดำนะเนี่ย <laughs> แล้วพอมาถึงซิงเกิลนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็จริงๆพัดชาก็มีเพลงออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
นะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็สองเดือนมั้ย
อ่าก็ห่างห่างมันก็จะห่างประมาณสี่เดือนประมาณสี่ห้าเดือน
โอ้โห
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
ในแต่ละซิงเกิล
ถึงแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ค่ะค่ะ
นี่อายุพัดชาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆสิ
เอ้ย <laughs> นี่เดือนอะไรอันนี้เดือนอะไรละเดือ
อันนี้เดือน
กรกฎาละ
นกรกฎาเพลงเพลงออกเมื่อเดือนที่แล้ว
เออ
อ่า
ค่ะซึ่งเอ่อรักตัวเองก็พอมันออกมาประมาณกุมภาพันธ์
ครับผม
ค่ะแล้วพอมาเป็นเพลงนี้เนี่ยคิดต่างเนี่ยคือเปลี่ยนทั้งทรงผม
<laughs> อืม
<laughs> เปลี่ยนทั้งแนวเพลงแล้วก็เปลี่ยนทั้งลักษณะความหมายของเพลงไปด้วยเลย
อืมคือเดิมในเพลงล่าสุดก็จะมีเนื้อหาดีๆที่เขียนมาแต่ว่านี้มาเริ่มต้นมาก็แบบโยโย่
ใช่ นะ
อ่า
featuring กับแท็บ
มีความเป็น black music เข้ามา
อ่าเพลงนี้หมายความว่ายังไงครับคิดต่าง
<laughs>
พูดถึงเรื่องว่าก่อนก่อนที่จะไปกันใหญ่เนี่ย
อืม
เราลองมารู้กันแบบปรับความเข้าใจกันใหม่ไหมคือบางคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนทะเลาะกันอยู่นั่นแหละไม่เถียงเถียงกันไม่เข้าใจกัน
อือหือ
ความคิดเห็นแตกต่างกันก่อนจะมานั่งคุยกันว่าคิดกันยังไงอ่ะต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าคิดไม่เหมือนกันนะ
โอ้โห
อืม
คือคนเราเกิดเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้วแหละ
นั่นเป็นเรื่องแรก ใช
ใช่ไหมค่รับพอเรามาอยู่ด้วยกันยิ่งกลายเป็นว่าคิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าด้วยจังหวะด้วยทำนองเนี่ยคืออยากทำให้มันดูมีบีทขึ้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ออกมาเป็นแบบ อาร์ แอนด์ บี เป็นฮิปฮอปแบบเนี้ยเพราะว่าคนที่ produce ก็คือพี่กอล์ฟ Fucking Hero พี่กอล์ฟสิงห์เหนืออ่า
ครับผม อ่าสิงห์เหนือ
ค่ะ
หลังจากที่ปล่อยให้เพื่อนออกมาเยอะละ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มาช่วยเราทางนี้
ค่ะก็ก็มาโดยบังเอิญเจอกันใน Twitter นี่แหละแล้วก็คุย
โอ้โห นี่ได้งานผ่าน Twitter นะเนี่ย
คุยกัน ดิว ดิวงานกันผ่าน Twitter
แต่พี่เขาคารมใน Twitter นี่โดนนะ
อ๋อใช่
ใช่
โอ้แรงมาก
ใช่ใช่ follow อยู่เหมือนกัน
พันนี่แบบกด retweet ประจำแล้วก็แบบคุยกันไปคุยกันมากลายเป็นว่า ขอให้พี่เขามาช่วย produce เพลงนี้ให้ค่ะก็มาแต่งเนื้อเนี่ยในเพลงนี้ให้แล้วพี่ก๊อฟเองเนี่ยบอกว่าพี่ว่าเอ่อเพลงนี้น่าจะเหมาะกับผู้ชายที่มีลักษณะอบอุ่นอีกสักคน
อือหือ
<laughs>
ก็เลย
ก็เลย
อบ
ชวนบิ๊กแท็บ
อบอุ่นด้วยไซส์
อ่า
ใช่ป่ะเรารู้สึกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขึ้นมาเลยทำ
<laughs>
อืม
เพลงนี้ นะก็เลยชวนบิ๊กแท็บค่ะแท็บ เอ ห้า วันทูดีโซของเราเนี่ย
ครับ
มาช่วยแรปให้ด้วยในเพลงนี้ก็เดี๋ยวก็ฟังไปสักพักก็จะได้ยินว่าแบบแรปจะแฟวแฟวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเต็มๆดีไหม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพูดถึงอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ด้วยของหนุ่มณัฐด้วย
ครับ
อ่ะถ้างั้นลองฟังกันดูครับคิดต่างฮะ
หรือว่าเราไกลกันมากไปเลยมองเห็นกันก็ก๊าซแค่จุดเดียว
อ่ะฟังไปแล้วเต็มๆเลย
เพลงจบเร็ว
เพลงจบเร็วด้วยนะเออ
เอ่อร้องเป็นเพลงที่ร้องยากมากเลยค่ะไม่ไม่ค่อยได้ร้องเพลงที่เป็นอารมณ์เหมือนฝรั่งแบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อถี่มาก
อืม
แต่มันเหมือนกับว่ามันต้องร้องตลอดแล้วก็เสียงมันดูขึ้นลงตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะมัน
อืม
เออ
จะมีแบบความละเอียดของบีทอยู่เยอะมากแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่เหมือนฝรั่งที่ภาษาฝรั่งมันจะไม่มีวรรณยุกต์
แต่มัน อ่า
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
มันก็จะยังจะง่ายกว่าหน่อยนิดหน่อยนึงแต่ว่าพอมาเป็นภาษาไทยมันต้องไหนจะคำต้องให้ครบตะโกตัว
อืม
โอ้โห
สะกดโน่นนี่นั่น
คือพัดชาว่าร้องได้สุดยอดแล้วยังคิดว่ามันยากเลย
ตอนไปอัดตอนไปถ่าย เอ็ม วี นี่ร้องซิงไม่ได้ ไม่ทันซิงไม่ทัน
<laughs> แล้วนัทล่ะครับลองฟังเพลงแล้วชอบไหมคิดต่าง
ชอบครับณัฐวิทย์ไปเลยตอนนั้นอ่ะคือคือน่ารู้สึกว่าเพลงนี้มันมันเท่อะมันเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นพัดชาเขาร้องครับอื่
ชอบเลย อ่า นี
ม
อยากให้เห็นภาพบรรยากาศในห้องส่งตอนนี้ พัดชาเก๊กอยู่นะฮะอ่า
<laughs>
ค่ะ
มาถึงหนุ่มณัฐบ้างวันนี้จริงๆไม่สบาย
ไม่สบายครับเสียงเป็ดมามาก
เสียงเสียงแบบเสียงแย่มากน่าสงสาร
<laughs> มาเป็นเป็ดดับไฟครับวันนี้
โอ้โห นี่เดี๋ยวกลายเป็นแฟนคลับมาปิดล้อมว่าทำไมพี่อาร์มไม่ดูแลณัฐเลยเออมาพูดถึงหนึ่งเพลงที่ณัฐเพิ่งส่งซิงเกิลนี้มาให้เราได้ติดตามฟังกันนั่นก็คือดับไฟด้วยน้ำมัน
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ
ซิงเกิลล่าสุดครับเป็นจริงแล้วเป็นซิงเกิลแรก
ครับ
จากอัลบั้มใหม่ครับอืมครับผมก็เพลงนี้นี่พูดถึงแบบความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เหมือนแบบจบลงไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมามาห่วงใยมาใจดีกับเราอยู่
อือหื อ โอ้โห
เออแต่ทีนี้ไอ้ไอ้การทำดีของเขาอะสำหรับเรามันกลับเป็นเหมือนน้ำมันนะครับที่ราดรดลงบนกองไฟที่เป็นความรู้สึกในใจเรา
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะลุกขึ้นมาพร้อมพร้อมกันหรือเปล่าด้วยนะ
เออมัน มันเลยแบบว่าเหมือนเหมือนยิ่งลุกลามไงยิ่งแบบว่าห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
<laughs> ครับ โอ้นี่จะบอกว่ามันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าจะเข้ากับเพลงนี้เป๊ะเลย
อะไร อะไรครับ
เป็นหนังเกาหลีครับ
เหรอครับ
คิมฮยอนชุนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาเล่นเป็นเรื่องอย่างนี้เลยไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเขาเอาเรื่องของณัฐไปทำหรือเปล่า
โอ้โฮ <laughs>
อ่า คือเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่อ่ามาเก็บของย้ายบ้านแต่ผู้ชายมันเป็นเหมือนณัฐเลยคือ
อื ม
มาเพื่อที่จะช่วยเขาเก็บของ ทั้งที่เธอกำลังจะไปหาผู้ชายอื่น
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ย แต่มันก็มีจังหวะที่
เจ็บอะเจ็บอะ
เจ็บอะเจ็บอะ
<laughs>
เนอะแต่ดับไฟด้วยน้ำมันจริงๆแล้วพอชื่อเพลงแค่แค่ชื่อเพลงก็พอ หลายคนก็บอกแล้วมันจะดับได้เหรอ
เออ ใช่ มัน
อืม
ใช่ไหม
คือมัน มันตั้งมาให้คนถามเนี่ยแหละครับว่าแบบ
อือหือ
เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร ดับไฟด้วยน้ำมัน ยังไงมันก็ไม่ดับอยู่แล้ว น้ำมันมันดับไฟไม่ได้ไงอืม
ไม่มีทาง ใช่ไหมครับ ยิ่งรุกลามกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ
เพลงนี้หลังจากที่ออกไปสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้คน request มาเยอะมาก วันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดไปประมาณพี่ตั้มก็เปิดอาร์มก็เปิดนะ เดี๋ยวพี่การแอบดูไว้ให้นะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ <chuckles>
<laughs> feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ดีมากครับ ดีมากครับ
ครับ
ก็ เอ่อ ดีใจครับกับเพลงนี้ที่ออกมา เพราะมันเหมือนเปิดตัวอัลบั้มใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
มี เอ็ม วี เราด้วยนะครับ
แล้วก็มีลุคที่ออกมาแบบ
ครับผม <laughs> คน
ดูแข็งแรงด้วยนะอ่า
คนจะพูดถึงลุกมากกว่าเพลงแล้วครับ
<laughs>
เรียกว่าเอ่อ
มันมาพร้อมกัน
น้ำหมากหกกันทั้งประเทศ
<laughs> พัดชามองว่ายังไงพอเพลงนี้ออกมาปั๊บ
จริงๆโอ้โห
เราในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในแง่วงการเพลง
ดูไม่ได้ดูไม่ได้ปิด เอ็ม วี ปิด เอ็ม วี แซวเล่นแซวเล่นนะคะแต่ว่าสำหรับพัดพัดรู้สึกว่ามันติดติดหูอะคือแค่
อ่าใช่ใช่
แค่ชื่อเพลงอะ
แค่แล้วเนื้อหาด้วยนะ
ใช่
มันโดนนะ
ครับ
แค่แบบพูดถึงดับไฟด้วยน้ำมันปุ๊บเอ้ยเพราะอะไรอะไรยังไงมันเลยต้องฟังอะค่ะ
อา นี่แหละ
ที่สำคัญมันแทนความรู้สึกของหนุ่มๆหลายคนที่ยังอยากดีกับคนรักเก่าอยู่
นี่
อ้าว เหรอครับ
เอ้ ย
ไอ้หยา
<chuckles> เอ๊ะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า
พี่อาร์มจะไปดับไฟด้วยน้ำมันกับใครหรือเปล่า
อันนั้นน่ะแน
<laughs> ไม่มี
่
อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันเต็มๆแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยถึงกิจกรรมที่สองคนนี้จะไปกับเรากันด้วยกับโลมากับนักล่าฝันนะครับ
<laughs> ครับ
หยุดถ้อยคำหวานๆที่เหมือนยังมี
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับอาร์มแล้วก็รวมถึงหนุ่มณัฐ ศักดาทรและก็สาวพัดชากันด้วยเมื่อกี้ฟังกันไปเต็มๆแล้วกับดับไฟด้วยน้ำมันซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกเปิดบ่อยมากอยู่แล้วครับณัฐ
ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณแฟน
ครับผม
ๆ COOL 93 ทุกคนมาก ๆครับ
จริงๆแล้วจะบอกว่ากิจกรรมต่างๆที่เวลาครูจัดขึ้นมาแล้วก็แค่ง่ายๆเลยมีชื่อพัดชากับณัฐขึ้นมา
ครับ
<laughs>
นะครับจะมีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาเยอะมากแล้วก็เหมือนกับมาถามว่าจะเล่นยังไงจะไปยังไงกันซึ่งในทริปนี้
อืม
อืม
บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปกันละเป็นช่วงวันแม่
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่พัดชาจะพาคนสำคัญไปด้วยนี่นะอันนั้นนั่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 น่
อันนั้นนั่นนั่นแน
ใครครับ
เข้ากับเทศกาลเลยค่ะ
ก็คุณแม่
<laughs> จะพาคุณแม่ไปด้วย
<laughs>
อ่าเพราะเราจะไปสิบสอง สิบสาม สิบสี่
ค่ะสิงหาคมนี้ค่ะ
แล้วณัฐล่ะครับ
ของณัฐคุณแม่หนีไปเที่ยวที่อื่น
อ้าวซะอย่างนั้น
อ้าว
<laughs> นี่แม่เขาวางโปรแกรมไว้ล่วงหน้านานมากครับ
แม่แม่บอก
ไปกับพี่สาวครับ
อันนี้ดีนะคือคุณแม่ยุคใหม่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
คือเดี๋ยวลูกว่างเดี๋ยวเราเจอกันแต่ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวแม่ก็หาอะไรทำไปใ
อืม
ค่ะ
ช่ไหมครับ
ครับ
วันทั้งสองคนก็จะไปกับเรากันในทริปนี้
อา
ถูกต้องนะ
โอ้แต่ว่ามันจะมีทั้งในส่วนของที่พาไปชมธรรมชาติด้วย
ก็คือบอกว่าโลมากับนักล่าฝันก็เดี๋ยวพาไปเป็นนักล่าฝันนะให้พี่นัทไปเป็นโลมา
อ่ะ
อา <chuckles>
<laughs> hanging เลย
โอ๊ย
เออ
จะดีเหรอ <chuckles>
พอไปถึงปุ๊บเราจะพบพี่นัทได้ตามแหล่งเอ่อที่มีหญ้าทะเล
ยัง
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
<laughs> เป็น เป็นเกมตามล่าหาณัฐในทะเล อะไรเงี้ย
เออนะ
ว้า
ก็พาพาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะกิ๊บเก๋เนาะพาไป
ครับผม
ครับ
ดูโลมาสีชมพู
อืมเป็นคนช อบโลมาเปล่าชอบธรรมชาติ
ชอบน่ารักน่ารัก
น่ารักดีใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าเวลา
โลมามันเป็นมิตรดีอ่ะอืม
เนาะเวลายิ่งถ้าสมมติว่าเราดูสารคดีหรืออะไรเงี้ยค่ะจากในทีวีแต่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเมื่อเมื่อกี่ครั้งกี่ครั้งเวลาเราไปเห็นสิ่งมีชีวิตแบบ
อือหือ
ที่มันพิเศษพิเศษแบบนี้จริงๆเนี่ย มัน จะมีแบบความตื่นเต้นมันจะมีความรู้สึกที่มันแบบ
อืม
เนาะมันไม่เหมือนเห็นในตู้ปลาหรือว่าไม่เหมือนเห็นในทีวี
ใช่ใช่
มันลุ้นด้วยนะตอนแรกเนี่ยพวกพี่ก็ลุ้นว่ามันจะไปแล้วจะเห็นหรือเปล่าทีมงานไปดูนั่งกันอยู่สิบวันเจอทุกวันเลย
อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ่ามากันทีเขาจะมาเป็นฝูงๆครับมากันแบบว่าเก้าตัวว่ายมาเก่งนะคนพวกนี้ก็นับกันได้นะ
อ๋อ อืม
อ๋อจริงเหรอเออใช่ใช่
โอ้ <laughs> เออเออเออ
โดดโดดสวนไปมาแต่ว่านับครบเก้า
เออ ตัวเดินเป็นวงกลมเหรอไม่รู้ไง
เปล่าจริงๆคือจริงๆคือพ่น
ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอไว้นับ <laughs> อ๋อ
มีเลขติดอยู่ <laughs> แต่ว่าปลาปลาโลมามันจะแบบเอ่อโลมาเนี่ยพัดเคยทำคอนเสิร์ตตอนนั้นที่
ครับผม
Safari World ค่ะแล้วก็ร้องอยู่เวทีโลมา
อืม
อ่า
ซึ่งเราก็จะเห็นความฉลาดของมันมากเลยว่าสมมุติว่าเราเองเราจะต้องไปให้ตรงเวลามาก
อ่าอ่าอ่า
สี่โมงปุ๊บ
ครับ
ต้องไปทันทีต้องไป standby แล้วเพราะว่าคุณโลมาจะซ้อม
อืม จะซ้อม
เราจะต้องซ้อมกับโลมา
อืม มีช่วงเวลาของมัน
อ่า
แล้วเขาจะมาแบบมารอ standby ตรงประตูทางออก
อ
โอ้โ
ว่า
ืม
ห
ฉันจะออกแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
แบบตรงเวลามากทั้งๆที่มันดูนาฬิกาไม่เป็นนะคะ
อืมอืม
เออนั่นสิ
อันนี้อาจจะตรงเวลาเหมือนกัน <laughs> มาทุกวันเลยเวลาเดิม
<laughs> เออเออเออ
อะไรอย่างนี้
เออน่าสนใจดีก็โลมาส่วนหนึ่งพาไปดูจุดแบบว่าที่เป็นหิน
เขาเรียกหินอะไรครับ
หินพับ
หินพับผ้า
หินหินพับผ้า
หินพับผ้า
แต่ฝรั่งเขาไปดูนะเขาบอกว่าชื่ออะไรนะ
โอ้ my god
แพนเค้ก
แพนเค้กอ๋อ
เขาเรียกว่า Pancake Rock
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เออ
อเออเออมันก็มองเป็นแพนเค้กได้เหมือนกันมันก็ผ้าผ้าทับๆกันใช่ป่ะครับ
เออเนาะเพราะว่าเป็นชั้นชั้นซ้อนๆกันขึ้นไป
อ่าใช่ไหมครับไปกับ
ค่ะ
อ่า
เราแน่นอนยืนยัน
ครับ
แน่นอนค่ะ
ยืนยัน
แน่นอนเจอกัน
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะไปดูตาน้ำ ที่เป็นตาน้ำจืดที่อยู่ใน
อ่า
น้ำเค็มอยู่ในทะเล
อ่า
โอ้โ
อัน
เก๋
ห
นี้ฟังดูน่าสนใจมากนะ
มาก อันเนี้ยน่าสนใจ
น่า
เออ
มากเดี๋ยวไปชิมไปชิม
สนใจ ไปชิมกันใช่ไหม
<laughs> ดูดูว่าจืดจริงหรือเปล่า
อ่าแต่วิธีการคือเราจะให้คนในออฟฟิศเนี่ยที่อยากจะไปกับเรากับพัชชากับณัฐเองเนี่ยไปทำท่า
ชิม ค่ะ
planking
ครับ
เออจะดีเหรอคะ
สองคนนี้เคยทำยัง
ทับตาน้ำอย่าง
เคยเคย
เคยแล้วเหรอ
เงี้ยเหรอ
นัดทำออกสื่อเลยครับ ตอนนั้นทำในรายการพี่วูดดี้
ทำรายการสดด้วยค่ะ
อ๋อ
วูดดี้
เกิดมาคุยตอนเช้า
โดนไป เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ
พัดไม่ไหวค่ะ
ผมอยากคุยต่อผมว่าเดี๋ยวเราเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาให้ฝากผลงานกันดีไหม
ครับ
ค่ะ
อ่ะสักครู่หนึ่งครับ เมื่อกี้พูดถึงกิจกรรมของ COOL เก้าสิบสาม fahrenheit ไปแล้วยังไม่ได้พูดชื่อกิจกรรมเลย
ค่ะ Cool Outing หัวร่อต่อกระซิก
อ่า
โลมากับนักล่าฝันนะครับ
นะคะชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมากนะฮะ
นะคะที่บอกว่าหัวร่อต่อกระซิกนี่เพราะว่าแบบ Cool Outing นี่เขามีมาหกปีแล้วซึ่ง
เป็นปีที่หกแล้วใช่
อ่า
พัชชาเนี่ยไปตั้งแต่ปีแรก
ครับ
จริงๆจำได้เลย
<laughs> นี่เป็นรุ่นบุกเบิกนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่พัชชาไปกับเราบ่อยมากรถโชว์ก็ไป
พี่หนู
กี่ทีแล้วกี่ทีแล้ว
พัด
อุ้ยอย่านับ
อุ๊ยอุ๊ยอย่านับยิ่งรถโชว์ยิ่งนับไม่ได้แต่ว่า
นับอย่านับ
Cool Outing เนี่ยพัชยังจำได้อยู่ว่าครั้งแรกเนี่ยไปกับ Love to Share มีพัชชาเอ่อพี่จีน เอฟหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เพชร เอ เอฟสาม ค่ะ
อืม
ที่โปรเจกต์แรกเลย
ไปที่ใช่ไปที่พัทยาเป็นคริสต์มาส
ครับ
โอ้โหอุ๊ยนานมากก็สะเทือนใจ
<laughs> พูดพูดว่า Love to Share นี่ก็นานมากแล้วล่ะ
<laughs> นะคะ
ช่วงนั้นพี่ยังไม่เข้าวงการเลยอ่ะโอ้
โอ้ ย ครับน้องๆนะครับวันนี้เราก็จะ
เอ้าพูดถึงเรื่อง Cool Outing ผ่านไปแล้วก็อย่าลืมมาสมัครกันได้แล้วก็ถ่ายรูป
ค่ะ
planking นะครับในออฟฟิศถ้าแปลกๆแต่ว่าไม่อันตราย
ครับ แอบไปดูมาแล้วในเว็บไซต์
อืม
เป็นไงบ้าง
น่ารักดี
คูลเก้าสามดอทเน็ต
มีมีแบบ มีเวอร์ชั่นไหนบ้างที่แบบว่าน่าสนใจ
<laughs> คือเขา plank กันแบบว่าเป็นหมู่มากๆอ่ะแบบ
เออมันสิบ
ใช่ไหม
แบบเป็น
มันสิบคนไง
เออ
เออจริงจริงเพราะว่าพนักงานเขาต้องมากันเป็นแก๊งไง
มัน เออปกติเราจะเห็นรูปแบบว่าคนสองคน plank อยู่ในแบบว่าโอ้
แพงคนเดียว
เออ
โห
มากันทั้งแผนกอ่ะ
เออคือดีนะครับที่มันไปอยู่ในเว็บไซต์นั้นคือแบบคนก็จะเข้าใจว่าเออมันมันมีที่มาที่ไปยังไงถ้ามันไปอยู่ใน
ครับ เรา เราเลียนแบบโลมาเราแซวโลมากัน
อืม
อ๋อใช่ต้องมาอยู่ในลักษณะเป็นโลมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปาร์ตี้คราวนี้เนี่ยหนักใจกับเอ่อศิลปินที่ไปมาก
ทำไมครับ
เพราะว่าโจทย์ยาก
ฝันฝัน
ฝัน
ฝันฟันฟันนี่
ฝัน ครับ
ฝันฟันฟัน
ยังนึกภาพไม่ออกนะครับฝันฟันฟันเป็นยังไง
คือต้องไปปาร์ตี้กันอย่าคิดอย่างนั้นสิครับพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่จะไปทริปนี้ครับ
ค่ะ นะคะใครอยากเจอพี่อาร์มเอ่ออยู่ในเสื้อผ้าแบบที่
ชุดแปลกๆเออแต่เมื่อกี้เราคุยกันพัดกับอาร์มเนี่ยเดี๋ยวเขาดูเสื้อผ้าให้แต่พัดบอกว่ากับหนุ่มนัทนี้เอ้ยไม่ต้องห่วง
ฝันฟันฟัน พี่นัทเนี่ย นี่เดี๋ยววันนี้ไปวัดตัวตัดเลยนะ
อ้าว แต่ว่าครั้งที่แล้วไป Cool Outing มานะรู้สึกนัดพลาดมากครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เตรียมน้อยไปมาก
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะบอกแล้ว
คือไปเจอไปเจอผู้ร่วมกิจกรรมแต่ละคนนี่แบบว่า
เยอะมาก
เออ
เต็มมาก
เขากะมาเอารางวัลเต็มที่มาก
ใช่
แต่สนุกใช่ไหมอันนี้ยืนยัน
สนุกสนุกน่ารักมากครับแต่ละคน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกคนที่จะมา plank ในบางทีแต่งตัวมาก่อนเลยก็ได้นะ
เออมีสิทธิ์
อืม
แต่งเสร็จปั๊บ plank ถ่ายรูปปุ๊บลงปุ๊บอาจจะแบบว่าโดดโดดเด่นขึ้นมาอีก
อ่า
อื
อะไรอย่างนี้
ม
พูดถึงกิจกรรมขึ้นเยอะแล้วเอาผลงานเราสองคนเลยดีกว่าฝากทิ้งท้ายกันไว้ครับ
ค่ะ
อ่ะของณัฐก็มีซิงเกิลเนี้ยนะครับดับไฟด้วยน้ำมันแล้วเดี๋ยวปลายเดือนนี้ครับมีซิงเกิลใหม่ชื่อคิดถึงดังๆครับ
ผมอ่ะหนุ่ม
อ๋
โอ้โห
อืมซิงเกิลนี้จะมี
อ
featuring กับอ่าสาวนอกค่ายคนหนึ่งด้วยครับผม
อ่ายังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เดี๋ยว
จีจ้ายาดินนะคะ
แต่ว่าจะออก
อะไรนะ
<laughs> จะออกจีจ้ายาดินเอาจ้าแต่ว่าจะจะจะออกมาแบบว่ามีแบบออกมาพร้อม เอ็ม วี ด้วยเลยหรือเปล่า
ยังยังต้องเป็นเพลงก่อนครับเป็นเพลงก่อนซึ่งเพลงนี้มีจังหวะมากขึ้นละอ่า
เป็นเพลงก่อนนะ ซึ่งก็แปลว่าจะมีโอกาสได้มานั่งคุยกับเราอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแน่นอนแน่นอน
อ่านะครับอ่ะส่วนมาถึงนะครับในส่วนของสาวพัดชากันบ้าง
ครับ
ไม่มาไม่ให้มาก็จะมาค่ะ <laughs> เพราะว่านอกจากคิดต่างเพลงนี้เนี่ยปล่อยมาสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะแล้วมิวสิกวิดีโอจะ
ครับ อ่าฮะ
on air วันแรกวันที่ยี่สิบหกก็รอกันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้อัลบั้มเต็มกำลังจะออกแล้วพร้อมๆกันคือ
ครับผม
อืม
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนมีไฟมากๆไฟลุกเลย
โอ้โห
<laughs> ไฟล้นก้น
เฮ้ยรู้สึกเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันใกล้แล้วเหมือนกัน
กำลังรีบ
รู้สึกแบบเออทำเอ้ยทำไมช่วงนี้คึกคักเหลือเกินรู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา
แปลว่าจะมีโอกาสได้เจอกันแน่นอน
แน่นอน
อาจจะ
ครับ
ค่ะ
มาเดี่ยวมาคู่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
นะครับถ้างั้นวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณครับพัดชาและณัฐ ศักดาทรด้วย
เย
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
้
เรามาลองปฏิวัติความคิดเราต่าง